เรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้ยังอยากจะพาคุณผู้ชมไปชมสถานที่หลอนๆนะคะเพื่อให้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีนนะคะสัปดาห์ที่แล้วเราไปกันที่คฤหาสน์พิศวงในอเมริกา สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ที่อเมริกาค่ะคุณผู้ชมกับโรงแรมเก่าแก่เลื่องชื่อในรัฐโคโลราโดนะคะที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องลี้ลับนั่นก็คือโรงแรมเดอะสแตนลีย์นั่นเองนะคะโรงแรมเดอะสแตนลีย์เป็นโรงแรมเก่าแก่นะคะคุณผู้ชมที่มี หนึ่งร้อยสี่สิบ ห้องค่ะตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาและทัศนียภาพอันงดงามนะคะโดยสามารถที่จะมองเห็นวิวเทือกเขาร็อกกี้ได้แบบพาโนรามาเลยทีเดียวนะคะเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสองนะคะโดยจุดเริ่มต้นของโรงแรมสแตนลีย์มาจากเรื่องสุขภาพค่ะโดยในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ฟีแลนด์ออสการ์สแตนลีย์นักประดิษฐ์รถยนต์พลังไอน้ำป่วยเป็นโรควัณโรคมาระยะเวลายาวนานนะคะก็ได้ตัดสินใจที่จะเดินทางมาบำบัดด้วยอากาศบริสุทธิ์ที่เทือกเขาร็อกกี้ตามคำแนะนำของแพทย์และด้วยความประทับใจในทิวทัศน์และอากาศที่สดชื่นค่ะทำให้สแตนลีย์ตัดสินใจที่จะสร้างโรงแรมนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับเหล่าคนรวยระดับปานกลางนะคะโดยมีจุดขายในเรื่องของอากาศบริสุทธิ์ค่ะแม้ในสมัยก่อนเดอะสแตนลีย์จะเป็นแดนสวงสวรรค์ที่เหล่าชนชั้นสูงต่างแวะมาเยือนแต่ในปัจจุบันโรงแรมนี้มีชื่อเสียงในเรื่องเหนือธรรมชาติค่ะกลายเป็นสถานที่ทดสอบความกล้าแล้วก็เป็นจุดหมายปลายทางของเหล่ารายการล่าท้าผีต่างๆนะคะอีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับนวนิยายสยองขวัญชื่อดังของสตีเฟนคิงอย่าง The Shining อีกด้วยนะคะจุดยอดนิยมของโรงแรมที่ดึงดูดความสนใจของเหล่านักล่าท้าผีก็คือบันไดหลักของโรงแรมนะคะซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมคลาสสิกที่สวยงามโดยบันไดนี้จะเชื่อมโยงระหว่างล็อบบี้ของโรงแรมกับห้องสวีทบนชั้นสองเชื่อกันว่าบันไดแห่งนี้เป็นจุดศูนย์กลางสำหรับรวมเหล่าวิญญาณของโลกทั้งสามมาบรรจบกันและไม่ใช่แค่คนมีเซนส์เท่านั้นที่เชื่อเรื่องนี้แต่ว่าบรรดาแขกและพนักงานโรงแรมจำนวนมากก็เคยมีประสบการณ์พบเห็นสิ่งเหนือธรรมชาตินี้ค่ะถัดมาก็เป็นคอนเสิร์ตฮอลล์ค่ะคุณผู้ชมอันนี้สแตนลีย์สร้างไว้ให้เป็นของขวัญแก่ฟอร่าภรรยาของเขานะคะโดยฟอร่าเนี่ยชอบเล่นเปียโนที่ห้องโถงบ่อยๆค่ะแม้แต่ทุกวันนี้ก็ยังได้ยินเสียงเปียโนของฟอร่าในกลางดึกอยู่เลยเขาว่ากันแบบนั้นนะคะแม้ว่าถัดมาจากคอนเสิร์ตฮอลล์ก็จะเป็นในเรื่องของชั้นสี่ค่ะคุณผู้ชมชั้นสี่ของโรงแรมสแตนลีย์อาจจะไม่ได้โด่งดังเท่ากับจุดอื่นๆแต่เขาบอกว่ามีหลายคนมีประสบการณ์นะคะได้ยินเสียงเด็กจากชั้นสี่นะคะบางครั้งก็ตู้เสื้อผ้าก็เปิดปิดเองนะคะและห้องที่เป็นไฮไลท์สุดๆของโรงแรมนี้ก็คือห้อง ส สองหนึ่งเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้เนี่ยแหละไฮไลท์สุดๆเลย ต้องจองพิเศษด้วยนะคะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเขาบอกว่าเคยเกิดเหตุระเบิดในช่วงพายุหิมะนะคะ ก็คือว่าก๊าซเนี่ยเกิดรั่วที่ชั้นสอง แต่ว่าคุณวิลสันแม่บ้านเนี่ยเขาไปจุดไฟในช่วงพายุหิมะ ก็เลยระเบิดนะคะ แต่ว่าไม่มีใครเสียชีวิตในห้องนั้นนะคะคุณผู้ชม แต่พอหลังจากที่ห้อง สองหนึ่งเจ็ด เนี่ยมีคนพบประสบการณ์แปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งของเคลื่อนย้ายเองนะคะ ไฟเปิดปิดเองบ่อยๆนะคะ รวมถึงความรู้สึกที่เย็นวาบๆในช่วงเวลานอนเนี่ยก็เลยทำให้ตำนานของห้อง สองหนึ่งเจ็ด เนี่ยถูกเล่าขึ้นมานั่นเองนะคะคุณผู้ชม แล้วก็นี่ก็คือเรื่องราวที่เรียกได้ว่าหลอนๆของโรงแรม เดอะสแตนลี่ นะคะ โรงแรมผีสิงขึ้นชื่อ ที่ซึ่งยังคงเปิดให้บริการอยู่ในปัจจุบันค่ะคุณผู้ชม